คนตายเพราะประทุษร้ายพ่อเนี่ย หลายคนเลยได้ลูกเนี่ย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตายอย่างทรมานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็มานี่ที่ หมู่คณะที่หาเรื่องเราอยู่ที่ บ้านของพ่อแต้ ก็ตายอย่างทุเรศ ไม่ใช่ว่าหน้านานตัวนี้ และเรื่องใหม่ และเรื่องอีกเรื่องใหม่นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เป็นพระแล้ว พระที่อ้อมเคย ไปขอโอกาส ให้องค์หลวงปู่เมื่อหลวงปู่ผ่านไปผ่านมาจะได้พักวัดนั้นเพราะว่าอ้อมเข้าไปทำบุญวัดนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่ยังไม่ได้เจอเรานู่น ทีนี้ จู่ๆพระรูปนั้นไม่รู้ ก็ไม่เคยเห็นพ่อเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง ก็จึงพูดคงจะรุนแรงไม่ใช่ธรรมดา ก็คือพ่อก็ไม่เคยเห็นเขาเลยนะพ่อเขาก็ไม่เคยเห็นพ่อนะ แต่เขาบอกว่า พระน้อยนี้ทางเหนือเขารู้จักกันดี ทางเลเลสามสามนั่นแหละเอ้า แล้วเราไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อน หรือมันคนละน้อย ถ้าว่าคนละน้อยเขาก็บอกว่า น้อยเดียวนี่แหละ มี กาดมีอะไรนี่เขาว่าเอาไปแล้ว แต่นี่ก็เสียไม่กี่วัน เสียด้วยอาการสงบว่างี้แหละไม่มีไม่ทราบสาเหตุ เลยว่าเสียด้วยเหตุอันใด เป็นยศพระครูพระปลัด อ๋อ พ่อก็ไม่เคยเจอครูบาอาจารย์รูปนี้เลยไง แล้วแล้วครูบาอาจารย์รูปนี้ก็ ว่ารู้เรื่องของพ่อได้ยังไงเพราะว่าพ่อไม่ได้ออกไปสงเอ้ยก็ว่าสงสิงกับใครอยู่ทางภาคเหนือเลย ก็จำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์จรัญแค่แค่แค่เพียงพรรษาเดียว แล้วจากนั้นก็พายบาตรไปกดเข้าป่า ก่อนที่จะไปจำพรรษากับท่านพระอาจารย์จรัญก็พายกดพายบาตรออกจากป่า ก็ว่าเป็นศิษย์หลวงปู่สิมก็เลยไปกราบไปไหว้เออก็ดูนี่อุปนิสัยองค์ท่าน ดูแล้ว สมควรที่จะ ดูแลกัน ก็เลยตัดสินใจจำพรรษาอยู่กับองค์ท่านก็แค่นั้นแหละ ก็ไม่มีใครอ่ะ ก็มีแต่วัดสันติธรรม กับวัดของหลวงพ่อบัวเกต เข้าไปแค่นั้นเอง แล้วก็เป็นศิษย์ของ หลวง ปู่เทศเทศรังสี ที่ท่านไปขอโอกาสฟังธรรม ที่เริ่มเรื่องมันจริงๆนั้นก็ เป็นศิษย์ทางหลวงพ่อบัวเกตครับวัดสันติธรรม ไปขอให้บันทึก เอ็ม พี สาม ไว้ก็แค่นั้นไม่มีใครที่เข้าไปเยอะ นอกจากพระผ่านไปผ่านมาแล้วไปถามธรรมแล้วก็ไปกราบสาธุการกับเขาก็แค่นั้นเอง ไม่ได้มีชื่อเสียอะไร พ่อก็เลยไปพิจารณาดูเอ้าแล้วทำไมครูบาอาจารย์รูปนี้จึงว่า พระน้อยนี่รู้จักดี อืมทางภาคเหนือนี่เขาเขารู้จักดีว่าอย่างนี้นะเอ้าแล้วใครรู้จักเราเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปวัดไหน แต่ไปอ่างขางพ่อก็ไม่ได้ไปว่าไปจำพรรษาก็ไปเดือนอ่ะอยู่ก็เดือนสุด สุดๆก็เดือนเดียวนี่แล้วก็ตีกลับมา แล้วเป็นจำพรรษาอยู่ที่ภูเมืองนะ ก็เราไม่เข้าหมู่อยู่แล้วไง แล้วก็จะบอกว่ารู้จักเราดีได้ยังไง แล้วก็คงจะพูดใน นักหนังอยู่แล้วนะ จู่ๆองค์ท่านก็เลยเสีย มันสงสารกันไม่ใช่เลยเราที่พูดนี่ ไม่เป็นเรื่องอะไรเราไปทำให้ใครเดือดร้อนเราบ้างนี่นะ เนี่ย เพราะว่ามันเป็นจิต เออเพราะว่าเนี่ยถ้าพวกเราเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันก็น่าจะเข้าใจเรื่องธรรมและวินัยที่พ่อแสดงออกไป ก็ไม่น่าจะประมาทกันหรือไม่น่าจะหาเรื่องกันเพราะเราก็ไม่รู้จักครูบาอาจารย์รูปไหนนี่ ใช่ไหมล่ะไปไปนั้นก็ถ้าจะว่า รู้จักก็รู้จักที่อยู่ในเส้นสายที่เราเดินไปนี่หนึ่งพระอาจารย์จรัญสองหลวงพ่อบุญหนักรู้แค่นั้นองค์อื่นเราก็ไม่รู้ ที่เป็นพระที่อยู่ ที่ว่าเป็นเจ้าอาวาสหรือว่าที่เป็นพ่อแม่ครูแถวนั้น เราจะได้ไปไหนเราไม่ได้ไปไหนสักที แล้วพระรูปนี้ก็อยู่พิษณุโลก แม้เราอยู่ที่ไอ้ถ้ำพระสบายที่ ลำปางนี่เราก็ไม่ได้ไป รู้จักใครอีกนะเรื่องของเรื่องมันนะ ลูกลองนึกตึกตองดูนะก็คือไม่พ่อไม่รู้จักใครนะ เขาไปนั่นก็ไปงานไปงานครบรอบเฉยๆของหลวงปู่แว่น ที่ถ้ำพระสบายนั้น พอพาพาไปปีนั้นก็เลยเกิดเรื่องกันกับ พระผีบ้ารูปนั่นเลยเป็นเรื่องเป็นราวกันนั่น แต่ก็ใครจะรู้จักเขาเหรอใช่ไหมล่ะพ่อเขาก็ไม่รู้จักใครเลยนะเจ้าอาวาสของพระวัดถ้ำพระสบายพ่อก็ยังไม่รู้จัก เราจะบอกว่าชื่อเสียงเราคนรู้จักดี เป็นในชื่อเสียชื่อเสียงเรียงนามในทางเร็วๆซ้ำๆอ้าวแล้วเราไปทำให้ใครเดือดร้อนนี่นี่พ่อจะถามลูกถามเต้าของพ่อนี่แหละว่ามันเป็นยังไงกัน นั่นเรื่องของเรื่องมัน ทำไมจึงสร้างบาปหาหามให้กับตัวเอง สร้างบาปหาหามให้กับเราลูกศิษย์ลูกหาทำไมจึงไม่ใช้เหตุใช้ผลวัดกัน ทำไมต้องใช้ทิฏฐิมานะวัดกัน ไม่ใช่อะไรเราสงสารมันจะทำให้ตัวเองต้องตกและกำลำบากจมลงในมหาเวจีนรกนั่นแหละ ก็เราไปทำให้ใครเดือดร้อนสักที และใครรู้จักเราด้วยนั่นเรื่องของเรื่องมันนะ แม้แต่แต่เจ้าอาวาสวัด สันติธรรมก็ไม่รู้จักเรา มีแต่ของท่านมหาต้นแต่นั้นน่ะรู้จักเรา เออกับมหาอาทิตย์ตอนนั้นเนี่ยก็ศึกษาอะไรไปแล้วมหาอาทิตย์มหาต้นคงจะยังอยู่ ก็ทางด้านด้านของท่านพระอาจารย์เล็กมหาเล็กทางด้านนี้แล้วก็มหาหนึ่งที่ศึกษาลาเพศไป แล้วกับ หลวงพ่อถนอม เจ้าอาวาส วัดของหลวงพ่อบุเกตนั่นที่เมลาน้อยนั่น เพราะว่าองค์ท่านก็มาพอได้ยินได้ฟังคนนั้นพูดคนนี้พูดองค์ท่านก็มา โอ้เป็นบุญของผมเนาะผมทำไมจึงไม่บอกกันหน่อยไปบวชตั้งสองสามครั้งคนว่าเขาไปกับท่านพระอาจารย์จรัญ อาจจะไปเอาเราผมขอโอกาสผมผมไม่ได้ไป คิดที่จะอวดอะไรใดๆทั้งสิ้น ที่พ่อแม่ครูได้ยินได้ฟังใครเป็นคนพูดอืม อ๋อก็อาจารย์เล็กพูดให้ฟังว่าอย่างนี้มหาเล็กพูดอ๋อขอโอกาส ผมก็เลยมาเพื่อต้องการฟังอาจฟังธรรม ก็เห็นพ่อแม่ครูเคารพเราอยู่ก็ไม่เห็นว่าจะมีพฤติกรรมใดๆแต่ทำไมชื่อเสียงของเราออกมาจากพระที่องค์ท่านพูดนี่อยู่ที่พิษณุโลกนี่จึงเป็นอย่างนี้ นี่เขาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคนไม่มีเหตุไม่มีผลนะลูก แต่มีเหตุมีผลคุยกันหน่อยที่ลูกเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเราสักทีเราก็ไม่เคยเคยเห็นหน้าองค์ท่านแล้วเราผิดเรื่องอะไรอ่ะ เนี่ย จู่ๆก็หาเรื่องหาราวกันแล้วเอาแล้วตอนนี้กรรมมันก็ซัดตัวเองหนักอะที นี่มันตายหลายคนแล้วมันสงสารไม่ใช่อะไรหรอก เออ แล้วก็ไม่มีใครไปมาประกาศว่าเป็นยังไงเรื่องของเรื่องมันนะ ในสมัยพุทธกาลแผ่นดินสูบนะลูกธรณีสูบนะ อืม ไม่งั้นก็หนักจะหาสักกัน เกิดอาเพศต่างๆลูกต้องเข้าใจนะว่า กรรมหนักประทุษร้ายผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ ลูกต้องเข้าใจด้วย เอาก็เราก็ไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยเห็นหน้าเขาใช่ไหมนะ ได้ยินแต่อ้อมมาพูดให้ฟัง เอออ้อมมาพูดให้ฟังว่า เวลาครูบาอาจารย์ไปหลวงปู่หลวงตาไป ลูกก็อยากจะให้พ่อนี้พัก ในสถานที่ที่ลูกเคยไปทำบุญทำกุศล ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็เลยไปขอโอกาสครูบาอาจารย์ พอได้ยินว่า หลวงปู่น้อยตอนนั้นเลยไม่รับพระรูปนี้ไม่รับนั่น เอ้า <laughs> นี่แปลกๆนะลูกนะ รู้ดีว่ารูปนี้ทำนองนี้แหละ นี่อันนี้ ถ้าว่าพูดธรรมดานี่ทำไมมันจึงจะกำหนักขนาดนั้นแสดงว่าไม่ใช่พูดธรรมดา นี่ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าไปตอกย้ำซ้ำเติมครูบาอาจารย์หรือหมู่คณะหรือว่าอุบาสกธิกานะพูดว่าทำไมจึงไม่ใช้เหตุใช้ผลวัดกันบ้างล่ะ ถ้ารู้ตัวรู้รู้ว่าตัวเองผิดมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะตัวนี้มันไม่ได้คิดอย่างนี้ โอ้หลวงพ่อน้อยคงจะเป็นผีปอบผีห่าแล้วมากินพวกเราจะไปทำนองนี้อีกหรือเปล่า นี่แหละเรื่องของเรื่องมันเอา ก็ตัวเองเป็นทำทำชั่ว เธอก็ได้รับชั่วเองใช่ไหมล่ะ ผู้ที่ทำดีก็ได้รับได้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 คุณงามความดีตอบสนองผู้ที่ทำชั่วก็ก็ได้รับความชั่วตอบสนอง แต่นี้จะไปโทษคนนั้นคนนี้ต่อนั่นลูกนั่นนี่ไหมสร้างสักกันนี่นะ อายุองค์ท่านก็ไม่มากพรรษาก็ยังไม่มาก เสียดายไงหมู่คณะที่เป็นศิษย์พ่อแม่ครูอยู่ เอาไม่มีเหตุไม่มีผลกันเสียบ้างจึงเลยลูก <laughs> มีแปลกๆนะลูกนะนี่พูดให้ลูกหลานฟังนะเหตุผลอยู่ไหนอ่ะ เอาไปไปไหนเหตุผล เอาเหตุผลวัดกันที่ลูกเอาทำไปอยู่ไหนวัดกันที่จะเอาสายนั้นสายนี้วัดกันทำหาอยู่มันเลย พ่อก็เทศหนักนะวันนั้นนะเพราะว่าถ้าใครขวางธรรมขวางวินัยขวางขวางธรรมขวางพระวินัยผู้นั้นก็คือศิษย์พระเทวทัต นั่น เพราะเราไม่ได้พูดเรื่องอื่นแล้วก็เอาธรรมวินัยออกโดยถ่ายเดียว เราไม่ใช่ว่าศิษย์พระเทวทัตเราศิษย์ของพระพุทธเจ้าล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาขวางขวางเข้ามาแหวนก็แสดงว่าพวกเธอเป็นศิษย์พระเทวทัตดิ ก็เราไม่มีอะไรที่เป็นที่เรียกบอกว่า เป็น ที่เรียกว่าขาดตกบกพร่องในธรรมในวินัยเลยอะ แล้วมันผิดใจหมู่ใจคณะเรื่องอะไรใช่ไหมล่ะ ถ้าหมู่คณะเป็นใจ พุทธะเป็นลูกของพระพุทธเจ้านั่นถ้าเป็นเลือดของพระพุทธเจ้ามันมันจะเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ก็แสดงว่าเป็นเลือดของพระเทวทัตที่ นั่นจึงไม่มีเหตุไม่มีผลใดๆอ่ะ นี่แหละคำไหนที่เราออกมาที่มันนอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัย นั่นตั้งแต่ปฏิบัติเริ่มต้นท่ามกลางบ้านไปที่สุดเราก็แสดงด้วยเหตุด้วยผลตลอดตลอด อันนี้อะไรเราก็ผิดอะไรเราก็ผิดไม่ผิดเรื่องอะไรอ่ะ ทำไมจึงไม่มีเหตุมีผลจึงไม่ทำไมจึงไม่เอาเหตุเอาผลวัดกัน เนี่ย มันก็จะทำให้ตัวเองตกระกำลำบากหรือทำให้อุบาสกอุบาสิกาหรือเหล่าลูกศิษย์ลูกหาพลอยตกระกำลำบากประทุษร้ายเราเพราะว่าเชื่อครูเชื่อบา ความไม่รู้ นั่น ไม่รู้ไม่เคยเห็นเราแต่ครูบาอาจารย์พูดให้ฟังว่าไม่ดีก็ไม่ดีด้วยกันทั้งพระด้วยทั้งอุบาสกอุบาสิกาด้วยในวัดในวัดวาอารามนั้นนั้น มันจะไม่จมกันหมดเลยชาวพุทธเรา โอ้นี่เราเราจะหลุดหดหัวไม่ใช่อะไรหรอกลูกนั่นพอได้ยินได้ฟังพ่อก็ปึ๊กเลยนะ อ้าว แล้วเราไปทำให้ใครเดือดร้อน ว่าองค์ท่านเสียแล้วว่างี้ นี่ก็เลยระลึกไปตั้งแต่ปีสี่สิบแปดมา อ้าวนั่นเสียไปแล้วนั่นหนึ่งสองสาม สี่ห้า โอ้ ตายเพราะประทุษร้ายเหล่านี้ไม่ใช่ธรรมดาด้วยนี่ ไม่รู้จะว่าไง อันนี้เรามีแต่ความเมตตาในเราพูดนี่เราไม่ได้ไปสาปแช่งใครนะ เราเอาเหตุผลวัดกันดีกว่าเอาธรรมเอาวินัยวัดกันดีกว่าอย่าเอาทิฏฐิมานะมาวัดกัน ถ้าใครมีทิฏฐิทิฏฐิมานะก็แสดงว่าผู้นั้นเป็นศิวเทวทัตทั้งพระทั้งบาสุปฏิกา นั่นถ้ามีเหตุมีผลผู้นั้นก็คือศิษย์ของพระพุทธเจ้า เพราะธรรมวินัยมีอยู่เอาธรรมวินัยเป็นตัววัดดีกว่า อย่าไปเอาเปรตเอาผีวัดกันเอาใจบริสุทธิ์วัดกันในมรรคในผลดีกว่า ดีกว่าที่จะเอาที่ที่มานำมาวัดกัน ไม่งั้นมันก็จมต่อไปจมต่อไป เนี่ยพ่อพูดให้ลูกให้หลานฟัง พอได้ยินได้ฟังมันก็กระเทือนใจเราหลายวันนั่นแหละ เราว่าจะไม่พูดเลยหรอมันก็เทือนใจเราก็ไปนั่งนึกตึกตองอยู่ แล้วทำไมจึงไม่มีเหตุไม่มีผลกันเลยอะ ที่เราพูดนี่ไม่ใช่เรื่องอื่น เราสงสารเราลูกศิษย์ลูกหาของพระรูปนั้นๆที่หลายต่อหลายรูปนั่นที่ลูกได้ยินได้ฟังนั่นที่ประทุษร้ายเรา แล้วก็ต้องไปบอกต่อเราลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นพระด้วยทั้งอุบาสกอุบาสิกาด้วยในทางที่เลวๆทรามๆเราลูกศิษย์ลูกหาก็เชื่อตามครูตามบาเพราะเป็นคนซื่อ ทั้งพระทั้งอุบาสกอุบาสิกา ก็ว่าเราเป็นเปรตเป็นผี ตลอดตลอด เป็นพระที่ชั่วที่เลวที่ทราม ไม่สมควรที่จะคบหาสมาคมโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผลเลย นี่เลยลูกนี่จึงทำให้ บุญกุศลที่ได้สร้างไว้แล้วค่อยอันตรธานหายไปค่อยค่อยอันตรธานหายไปกับบุคคลกลุ่มนั้นเหลือไว้แต่บาปอกุศลเข้าครอบงำภาษีภาษาอะไรทำบุญแค่นี้ใช่ไหมล่ะ หู้พระเจ้าอโศกมหาราชทำบุญกับพระอรหันต์ตลอด ลูกลองนึกถึงตองดูนะ ทำบุญกับพระอรหันต์ตลอดเป็นผู้ที่ทำสังคายนาเป็นผู้ที่สร้างวัด แปดหมื่นสี่พัน วัด ลูกลองคิดดู อันนั้นเวลาที่พระองค์ จะสวรรคตก็ยังนึกตึกตองในทางที่ชั่ว จึงทำให้พระองค์เดือดร้อนในช่วงบั้นปลายท้ายชีวิต ตำราบอกว่า พระองค์ได้ไปเกิดเป็นงูใหญ่ในป่า ทั้งที่บุญกุศลมากมายก่ายกอง ก็เพราะว่าด้วยเหตุจิตบั้นปลายครั้งสุดท้ายนี่ อันนี้นี่ไปทำบุญกับพ่อแม่ครูซึ่งที่เป็นพระอรหันต์ ไม่ใช่ว่าธรรมดาสายป่าเรานี่ ทีนี้มาเชื่อครูเชื่อบานี่ก็ไปกันหมดนะลูกนี่พอไปกันหมดแล้วบุญกุศลก็ล่วงไปล่วงไปเหลือแต่บาปกุศลเข้าครอบงำนี่พูดด้วยความเมตตากัน ให้มีเหตุมีผลกันบ้างที่ครูบาอาจารย์หมู่คณะหรือวาตุติกา เอาเหตุเอาผลเอาธรรมเอาวินัยวัดอย่าเอาใจเปรตใจผีเอาทิฏฐิมานะมาวัด มันจะทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมคลอนไป เอาธรรมเอาวินัยวัดกันเอาเหตุเอาผลวัดกันดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ว่าเรานี่ประ, ประมาทพ่อแม่ครูหรือประมาทคนนั้นคนนี้หมู่คณะไม่อะ เราพูดตามธรรม เราไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนตั้งแต่เป็นเด็กจนเป็นหนุ่ม จนออกบรรพชาและในเพศบรรพชาจนถึงปัจจุบัน นั่นนี่คือเหตุผล เราไม่เคยพูดเรื่องลามกจกกระเปดตั้งแต่ที่เป็นเด็กเป็นหนุ่ม จนเข้าสู่เพศบรรพชา จนถึงปัจจุบัน เราจึงยกหลักธรรมหลักวินัยขึ้นเพราะว่าการเป็นครูเป็นบาต้องรู้ว่าเราสอนใคร ไอ้กุยข้างถนนหรือว่าคนดี เราต้องใช้ศัพท์ตามนั้นไม่ใช่ว่าเราพูดลามก เราก็เอาตามนั้น เราไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนตั้งแต่ไหนแต่ไรมา นี่ที่พูดให้ฟังนี่อยากให้ผู้ที่เห็นตามครูบาอาจารย์ที่บอกว่าเราเป็นพระเลวๆทรามๆนั้นมีสติกำลังปัญญามีเหตุมีผลบ้าง ศึกษาหาความรู้ในชีวประวัติหลวงปู่ซะ แล้วฟังเทศฟังธรรมซะ จะได้เข้าใจ ไม่งั้นมันก็จะเป็นไปเรื่อยๆก็จะพากันชิบหายไปเรื่อยๆชิบหายไปเรื่อยๆเราไม่อยากเห็นเพราะว่าเป็นชาวพุทธร่วมกัน อยากให้กลมเกลียวสมัครสมาน สามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันสร้าง และพัฒนาประเทศชาติ พระพุทธศาสนาและสถาบันให้มั่นคงซะ ดีกว่าที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันมันนี่ประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆพระหลวงปู่ก็ไม่ได้บวชมาเพื่อจะเป็นครูเป็นบาของใคร และก็ไม่ได้บวชมาเพื่อต้องการลาภสักการะและความสรรเสริญเยินยอ เราบวชมาก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหันตผลโดยถ่ายเดียวแต่ด้วยวิบากกรรมเราจึงอยู่อย่างนี้ฝืนอดฝืนทนเอา เอาเหตุเอาผลคุยกันดีกว่าเอาเหตุเอาผลวัดกันบ้าง ไม่ใช่ว่าเอาทิฏฐิมานะมาซัดกัน นี่พูดให้ฟังสงสาร นี่คนความสงสารนี่มันมากมายก่ายของจุดประมาณไม่ได้ ไม่อยากเห็นหมู่คณะครูบาอาจารย์หรืออุบาสกอุบาสกอุบาสิกาต้องตกระกำลำบาก เห็นมานี่ไม่ใช่ธรรมดา แต่ว่าจะไม่พูดเลยนะพอระลึกไประลึกไปเอ๊ะมันมันก็มักจะมากมันจะมากไปเรื่อยๆมากไปเรื่อยๆก็ไม่มีปัญญาเลยหรือนี่มันสงสารกันไม่ใช่อะไรหรอกก็ทำบุญกับพ่อแม่กูซึ่งเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่น้อยๆแล้วทำไมจึงไม่มีสติกำลังปัญญาเลย เหตุผลเหนือชีวิต เอาเหตุผลวัดกันดีกว่า ได้ยินได้ฟังอย่าเชื่อโดยอ้างตำราอย่าเชื่อโดยที่มีครูบาอาจารย์เล่าต่อหรือเป็นประเพณีเล่าต่อกันมาอย่าเชื่อที่ว่าเขาเป็นครูเป็นบาของของตัวเองที่น่าเคารพเลื่อมใสมันมีหลายอย่างอย่าเชื่อสิบอย่างศึกษาดูที่ดูกัน อันนี้ไม่เข้าไปก้าวไกลหรอกเดี๋ยวพูดให้ฟังด้วยความเมตตาสงสารกัน นั่น มันก็เป็นด้วยวิบากกรรมของใครของมันนั่นแหละถ้าจะพูดถึงนั่นที่ไหนก็ตายหมดที่ไหนก็ตายหมดนั่นแหละก็ไม่ได้ว่า แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับลักษณะ มันเป็นกระเทือนใจเรา เพราะ พูดไม่กี่วันประทุษร้ายเราไม่กี่วันก็ล่วงไป มันเป็นยังไงแหละความรู้สึก เหมือนกับเรานี่ทำลายหมู่ทำลายคณะ นั่นเหมือนกับเรานี่ไม่ใช่ ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าผู้ทรงธรรมทรงวินัย นี่เรื่องของเรื่องมัน อันที่เราเทศอย่างรุนแรงเนี่ยเราก็เทศตามเหตุตามผล นั่นเพราะว่าผู้ดีฟังนี้กันนี้เออนี่ผู้ดีฟังกันนี้ได้เออแต่ว่าไอ้กุ้ยข้างถนนมันฟังไม่เป็นนะ ก็ต้องเทศแบบไอ้กุ้ยข้างถนนอันให้มันถึงใจถึงใจตัวนั้นนะ อย่างนั้นมันก็บรรลุธรรมไม่ได้ดิก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร นั่นให้มีเหตุมีผลกันหน่อยนี่มันก็สงสารกันไม่ใช่อะไรหรอก นี่ได้ยินได้ฟังมันก็โอ้มันสลดหดหู่นะลูกนะ ไม่ใช่ว่าได้น้อยนะลูกพระสามเลยนะลูกเนี่ยนี่ พระสาม เออที่นครสวรรค์ ที่บ้านเราแล้วก็นี่นะ แล้วก็โยมอีกหนึ่ง สองสามแล้วลูกนั่นนั่น ไม่ใช่ธรรมดาที่ลูกนั่น เอาแล้วทำไมจึงมาประทุษร้ายกันหรือเราก็ไม่รู้เรื่องอะ ได้ยินแต่ว่ามันประทุษร้ายเราแล้วก็เกิดอาเพศแล้วก็ ถึงกับวิบัติไปหมดเลย เอาเราก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่นะลูกเดี๋ยวนี้พ่อพูดให้ลูกให้หลานฟังด้วยใจที่บริสุทธิ์นี่นะ นี่ไม่อยากเห็นชาวพุทธเราทะเลาะเบาะแว้งหรือชาวอื่นทะเลาะเบาะแว้งกัน ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ขอให้เราเป็นคนดีจ้ะทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีประโยชน์นะ หันหน้าเข้าหากันสร้างและพัฒนาตนเองสร้างและพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองสร้างและพัฒนาโลกให้น่าอยู่ซะโลกนี้มันไม่น่าอยู่เดี๋ยวนี้ อืมโลกไม่มีเหตุไม่มีผลโลกมีแต่อิจฉาริษยาโลกมีแต่ความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะ ทำลายมันซะโลกจึงจะน่าอยู่หากแม้นทำลายโลกภายในของตัวเองได้ มันก็สว่างไสวครอบไปไกลอยู่นะลูก เออถึงหากแม้นว่าไม่สามารถทำลายความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะของโลกนี้ใบนี้ได้ ก็ทำลายความโลภความโกรธความความหลงในโลกใจของตัวเองซะ มันก็จะมีความสุขแค่นั้นโอ้พระเรานี่ไม่น่าจะเป็นนะ นี่พ่อวินิจนาดูไม่ไม่น่าจะเป็นนะเพราะพ่อไม่เคยเป็นนะ เราหน้าบางมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาอันนี้ทำไมจึงพากันหน้าด้านไม่มีความละอายเลย นั่นเรื่องพระวินัยนี่เราเรียบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเราไม่เคยมีว่าจะด่างพร้อย ไปไหนมาไหนเราก็พร้อมด้วยธรรมด้วยวินัย แม้เราเทศเราก็พร้อมด้วยธรรมด้วยวินัยไม่ใช่ว่าเราหลีกหนีจากธรรมจากวินัยแล้วมันผิดที่ไหนอ่ะ นั่นถ้าไม่ใช่พระศิษย์ของพระเทวทัตนั่น ถ้าเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้ามันจะผิดอะไรอ่ะ นั่นมีแต่สาธุการด้วยกันด้วยกันด้วยกันนั่นแหละ เออมีแต่จะแท้ซองสรรเสริญสาธุการนั่น แต่พอส่วนมากเป็นศิษย์พระเทวทัตที่มันยังเป็นอย่างนี้นั่น นั่นอย่าลืมว่าธรณีสูบพระเทวทัตนะลูกนะประทุษร้ายพระพุทธเจ้า แม้แต่ ผู้ที่ประทุษร้าย ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ธรณียังสูบไอ้นั่นทยัก ทุบหัวพระสารีบุตร ลูกลองนึกตึกตองดูที่ลูกเนี่ยมันก็หักเป็นมา อันนี้เรามีแต่ความบริสุทธิ์ให้ความบริสุทธิ์ให้ เพราะเราไม่เคยทำชั่วเลยตั้งแต่ที่เราเกิดจนถึงปัจจุบัน ลูกไม่ต้องไปพูดเลยนะว่าเราอดีตเราชั่วอย่างนั้นชั่วอย่างนี้ไม่มี ไม่เคยที่ไปทำให้ใครเดือดร้อน นั่นพ่อแม่ทะเลาะกันน้อง ทะเลาะกันหรือวงศาคณาญาติทะเลาะกันนั่นเราก็เข้าไปห้าม ไม่มี ไม่มีว่าจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนนั้นคนนี้ จนบรรพชามาเราก็ไม่เคยไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครแม้ครูบาอาจารย์หาเรื่องเราก็นั่งฟังด้วยความเคารพ นั่น จนก็จะขู่ฆ่าขู่ทำลายเราก็นั่งฟังด้วยความเคารพยอมให้เขาฆ่ายอมให้เขาทำลาย เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ก็ไม่มีข้อที่จะด่างพร้อยระลึกไปเมื่อไหร่ก็มีความอบอุ่นใจว่าเราเป็นลูกที่ดีเป็นลูกของพระพุทธเจ้าล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ลูกของพระเทวทัตไม่ใช่ศิษย์พระเทวทัตนั่นเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าและศิษย์ของพระพุทธเจ้า นั่นลูกนั้นเป็นอย่างนั้นเนี่ยพูดให้ลูกให้หลานฟัง นั่นสงสารนั่น อันที่พูดนี้พูดสงสารผู้ที่อยู่ ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพ่อแม่ครู เมื่อครูบาอาจารย์พูดให้ฟัง ก็จะคิดว่าเราเลวเราจามเราไม่ดีเราชั่วช้าลามกจกกระเปก ให้มีเหตุผลบ้างลูกนั้นเอาเหตุผลวัดกันเอาธรรมเอาวินัยวัดกันจึงจะไม่จมอ่ะแค่นี้ลูกนะขออนุโมทนาดูลูกสาธุลูก รับพรลูกรับพร